นี่เป็นภาพเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วครับ วงดนตรี CHOCOLATE นะครับ คุณประจวบ สินธ์เทศ มาร่วมแสดงหนังของคุณดอกดินกัญญามาลย์นะครับ ก็มาฉากเดียวนะครับก็คือฉากร้องเพลงนะครับ แต่ว่าเวลาร้องเพลงนั้นเขาถ่ายทำไม่เหมือนเรื่องอื่นนะครับ เพลงมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เลยต้องขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ร้องเพลงไปตามถนนนะครับ ก่อนที่จะนำมอเตอร์ไซค์นั้นขึ้นมาบนเวที แล้วก็ร้องเพลงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องยอยอดยุ่ง ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับ ผมเคยดูสมัยที่ยังเป็นนักเรียนนะครับ ตอนนั้นก็ไม่สังเกตนะครับ แต่ว่าพอมาดูจากแผ่น วี ซี ดี นะครับ ก็เพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่า ในการถ่ายทำนั้นก็มีอุบัติเหตุเหมือนกันนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ผมทำภาพช้าๆให้ดูนะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ มอเตอร์ไซค์จะเกี่ยวกันล้มอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วภาพตัดออกไปครับ ตอนนี้มาฟังเพลงครับ
เพลงที่จบลงของวง CHOCOLATE เจ๋งถูกใจไหม เพลงอันดับต่อไปมีชื่อภาษาไทยว่ามอเตอร์ไซค์ชื่อภาษาอังกฤษว่าไฮเวย์ ร้องนำหมู่โดยประจวบ สินธ์เทศนักร้องรองแชมป์เอเชีย เพลงนี้จะเริ่มจากถนนไฮเวย์จนเกยขึ้นมาบนเวที เพลงของเราใหม่การแสดงใหม่ ไม่คร่ำคร่าแก่ชราเหมือน อย่าพี่อ้วน อย่าพี่ โอ้ ใจเย็นๆสหาย โอ๊ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วต้องรีบเริ่ม เริ่มเดี๋ยวนี้เลย มอเตอร์ไซค์ไฮเวย์
เรา สนุกสนาน เบิกบานกันบนมอเตอร์ไซค์ ไว เร็วไว บิดไปให้ไกลใจหวัง เจอนงครานรักเป็นปานชีวาจะพาเธอไปมีให้ห่าง ประคองดวงใจรักไม่มีวันจาง มิอ้างว้างบนอานมอเตอร์ไซค์ เรา สนุกสนาน เบิกบานกันบนมอเตอร์ไซค์ ไว เร็วไว บิดไปให้ไกลใจหวัง ซึมซึมซึมเสียงเปรียบดังดวงใจ ว่ารักจางไว้เหนือทุกอย่าง โอบเอวดีๆแล้วขี่ไปต มทางรักไม่ร้างยิ่งกว่ามอเตอร์ไซค์เรา สนุกสนาน เบิกบานกันบนมอเตอร์ไซค์ ไว เร็วไว บิดไปให้ไกลในใจหวัง เจอนงครานรักเป็นปางชีวาจะพาเธอไปไม่ให้ห่าง ประคองดวงใจรักไม่มีวันจาง มิอ้างว้างบนอันมอเตอร์ไซค์เรา สนุกสนาน เบิกบานกันบนมอเตอร์ไซค์ ไว เร็วไว บิดไปให้ไกลใจหวัง ปรึมปรึมปรึมเสียงเปรียบดังดวงใจ ว่ารักสร้างไว้เหนือทุกอย่าง โอบเอวดีๆแล้วขี่ไปตามทางรักไม่ร้างยิ่งกว่ามอเตอร์ไซค์เรา สนุกสนาน เบิกบานกันบนมอเตอร์ไซค์ ไว เร็วไว บิดไปให้ไกลในใจหวัง เรา สนุกสนาน เบิกบานกันบนมอเตอร์ไซค์ ไว เร็วไว บิดไปให้ไกลในใจหวัง เรา สนุกสนาน เบิกบานกันบนมอเตอร์ไซค์